สวัสดีครับ น้าเอกมาแล้วครับ มื้อนี้มาอ่อมกบให้กิน อยู่หลังบ้านคือเก่าครับ เบิ่งส่วนประกอบกันครับ นี่ ที่แน่ๆ ก็มีกบครับ กบสับแล้ว ชูรส น้ำปลาร้า น้ำปลาครับ นี่ บักถั่ว หอมแดง มะละกอ มะเขือครับ มะระครับ มะระ แล้วก็ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดตำแล้วครับ ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่ว นี่ ใบชะพลู ใบชะพลู แล้วก็ผักไทรครับ ข้างล่าง ยอดผักไทร อาจจะฮู้อยู่เนาะ ยอดผักไทร ยอดมะระขี้นกไหมครับ นั่นแหละครับ เครื่องมีส่ำนี้ครับ นี่ ต้มน้ำไว้แล้ว น้ำบ่ทันเดือดครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บนึงครับ อ๋อ น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ น้ำเริ่มเดือดแล้ว ใส่เครื่องก่อนเลยครับ พริกที่ตำไว้ ใส่มะระลงไป พวกที่สุกยากๆ ครับ ใส่ก่อน มะเขือ ถั่วนี่ หอมแดง หอมเทใส่เบิดๆ เลยครับ ใส่เกลือจักหน่อยครับ ประมาณครึ่งช้อน ใส่หลายมันสิเค็มครับ ปิดไว้ครับ รอน้ำเดือด รอน้ำเดือดค่อยใส่กบ ถ้าใส่กบตอนน้ำบ่เดือดมันจะคาวนะครับ น้ำเดือดก็ใส่กบลงไปครับ เมื่อกี้มันกดบ่ติด เลยกดตอนใส่แล้วล่ะ รอน้ำเดือดครับ รอน้ำเดือดแป๊บนึง จั่งค่อยปรุงเครื่องเด้อครับเด้อ น้ำเดือดแล้ว ปรุงเครื่องได้เลยครับ แป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลาครับ น้ำปลา ต้องใส่หลาย เฮาใส่เกลือไปแล้ว ใส่น้ำปลาร้าด้วย น้ำปลาร้าครับ นี่ เพื่อความนัว ประมาณเอา โอเค ข้าวคั่วครับ จัก 2 ช้อนพอ แล้วก็ตามด้วยผักนะครับ ใบอีเลิศ ใบอีเลิศ มะระขี้นก ลูกโดดครับ ใส่ลงไปเลย คนๆ สักนิด นี่อ่อมกบครับ สูตรน้าเอก เฮ็ดกินเอง เฮ็ดให้ไผกินเขาก็ว่าแซ่บ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ ใส่หน่วยมะระนำเด้อ จะออกขมอำลำ เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนครับ แซ่บบ่ โอเค เรียบร้อยครับ นี่นะครับ หน้าตาเป็นที่แหละ อ่อมกบใส่ผักไส้ครับ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดติดตามน้าเอกแชนแนลเลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ